แก้ไขรูปภาพ โอ้เสียงดังจังเลย อาการ สีแดงไปเลยฮะ ข้อข้อเสียของการแต่งรูปนี้คือมันกดเลือกรูปยากมากครับท่านผู้ชม คือมันต้องกดย้ำๆอ่ะนะฮะ สีอะไรดีอ่ะ มีสองสีให้เลือกนะ มีเขียวกับเอ่อม่วงนะครับ ไม่รู้ดิสีมันออกม่วงๆอ่ะนะ งั้นเอาสีนี้แล้วกัน ต่อไปรูปปั้นหินอ่อนครับ อันนี้ละกัน อีกฝั่งหนึ่ง โอเค ต่อไปก็เด็กโปกสองคนนะฮะ โอเค แล้วไหนดูซิว่ามีตัวไหนให้เลือกมั่งเอ่ย เครื่องประดับ อันนี้ผมไม่เอานะครับ ไม่ใช่เครื่องประดับของประดับ มี เน่ไม้นะครับผม ตัวสูงสูงหน่อยนะครับ มายืนเล่นกับเด็กนะครับผม แล้วก็กาลาเทียนะครับ นี่นี่ดูดูรูปปั้นนะครับผม พื้นที่แคบๆเนาะ อ่า ปกใหม่ คลิปที่แล้วนะครับผมกะว่าจะมาแบบว่ายังไง เก็บให้มันครบพร้อมที่จะซื้อทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ค่อยมาเริ่มคลิปนะครับ แต่ว่ามันอดใจไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็เลยคิดว่าจะซื้อแค่บัตรม่วงกับ skin บอลบอลก่อนนะครับผม อ่า ซื้อไปนะครับ กับ skin บอลบอล กดไม่ติด อ่า โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือห้าบาทนะครับผม จะซื้อ เออกะว่าถ้าเกิดเหลือเนี่ย ก็ว่าจะซื้อไอ้นี่ซะหน่อยนะครับผม แต่ ไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน เออ ว่าแต่ วันวาเลนไทน์เป็นไงกันบ้างอะ โอเค ถือว่าเรารู้กัน โอเค มากันแล้วนะครับ อืม เราเจอใครคนแรกไม่รู้นะครับ โอเค นอตัน อ้าย พักนี้ไม่ค่อยจะเล่นบอลบอลเลยฮะ ก็เล่นแหละ แต่ว่า ไม่เคยอัดคลิปให้ดูนะครับ ไปไล่ตัวอื่นหน่อยละกัน สวัสดีครับหมอ ไอ้ยะ ยิงยงแยงยอง เรียบร้อยโดน เกมนี้ ยากหน่อยตรงที่มันมีหมอนะครับ หมอปรับใหม่มารักษาอย่างเร็วเลย ไอ้ เอ้ยโดนเฉย โอ้ what the oh my god เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้โดนได้ไงอะ ไปให้ถึง อ้ายไม่โดนได้ไงวะจริงจังเกมมิ่งสุดๆเลยตอนนี้ ไม่จริงจังไปก็เท่านั้นแหละ ผมไม่ใช่ pro player นะครับผมไม่ใช่เอ่อ เรียกว่าไง ไม่ใช่คนที่เล่นเกมเก่งอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่คนที่เล่นเกมเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะแบบ เหมือนเล่นเพื่อแบบความสนุกมากกว่านะครับหรือไม่ก็เราอาจจะเครียดกว่าเดิมกับเกมก็ได้นะครับ บล็อกกันเก่งจริง อืม ขยันบล็อกกันมากเลยครับท่านผู้ชมทำไมเวลากูเล่นในเกมทำไมเวลากูเล่นฝั่งเซอร์เราไม่เจออย่างนี้บ้างวะ โคตร sad เลย นะครับ ตอนที่ผมเพิ่งมารู้จักกับไอเดนใหม่ๆนะครับผมผมมีความรู้สึกว่าฝั่ง Hunter อ่ะมันดูน่าเล่นมากนะผมมันดูเล่นสนุกมากนะครับ คือแบบมันเป็นฝั่งที่เราแบบว่ายังไงอ่ะคือ คือแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับผม แต่ฝั่งเซอร์นะครับฝั่งเซอร์คือสำหรับผมคือแบบว่าในตอนแรกนะเป็นฝั่งที่แบบว่าเอ้ยเราต้องเรากลัว Hunter นะเรา นั่นนู่นนี่ Hunter นะอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่พอมาเล่นจริงๆอ่ะ ฝั่งฮันโคตรน่าสงสารนะท่านผู้ชม เออแล้วก็เกมอ่าแต่ละเกมเนี่ยเหมือนว่าจะเรียกเออฮันกับเซอร์ต่างกันด้วยนะก็ ไอเดนเนี่ยก็เรียกเออไม่ใช่ไม่ใช่เรียกฮันกับเซอร์เรียกเรียกเอ่อผู้ล่าต่างกันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Home Sweet Home Survive นะครับผมที่เรียกผู้ล่าว่าผีนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นผีนั่นแหละนะครับ แล้วก็เกมเอ่อ Dead by นะครับผมก็เรียกผู้ล่าว่า Killer นะครับผม ส่วนไอเดนก็เรียกว่า Hunter นะครับผม แต่ที่จริงถึงจะเรียกว่ายังไงนะผมมันก็คือนักล่าดีๆนี่เองนะครับ <laughs> โอ้โหคือตอนนี้คือแบบไม่อยากกดตีอ่ะกดตีทีนี่คือรู้เลยอ่ะมันจุดเครื่องแน่ๆท่านผู้ชม กูว่าแล้ว ฝั่งไหนสักฝั่งในเตรียมประตูฝั่งนี้ใช่ไหมไปก็ได้วะโถ มันต้องเตรียมนั่นไงแม่งไง อื ม อืม ประตูเปิดแล้วล่ะ อ่ะ มึงจะไปไหนก็ไปไป มึงไปไหนก็ไป พอ ขอยอมแพ้ อย่างน้อยก็จัดการได้หนึ่งคน